คุณจะ ยังไง จริงเหรอเนี่ย อยากจะทำอย่างนั้นสิ
มาดามครับถ้าผมตัดสินใจเองมันจะดีกว่าที่ให้เขามาตัดสินใจนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเมียผมก็จะ อยู่ในอันตรายด้วย ที่ผมรู้มามาดามก็ใช่ว่าจะไม่อยู่ในอันตรายถูกไหมครับ
แล้วน้องเขาเสียเมื่อไหร่เนี่ย
เขาตายอยู่วันที่10ผมจำวันที่ไม่แน่ใจคือวันที่11อะไม่ตายแน่นอนครับ
เกิดตายแน่นอนเลยเหรอ
คือวันที่11ไม่ตายเพราะว่าเขาตอนนั้นเขายังไม่แจ้งอะไรมาคือ เพราะวันที่11อะน้องยังอยู่ดีครับ ที่เขาทะเลาะกันตอนที่เราขนแล้วก็เห็นแม่นายคุยกันบอกว่า เห็นทะเลาะกันประมาณว่าทำไมมึงต้องลืม ทำไมมึงต้องย้ายไปที่นั่นอะไรประมาณนี้เนี่ยถือว่าตอนแรกน้องอยู่ที่บ้านเอาซ่อนไว้อยู่ที่บ้านก็ยังดีอยู่ พอย้ายมาอีกที่หนึ่ง มันผมต้องส่งของชิ้นนี้ไปให้ ฝากคนไปให้ที่จรัญหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละครับจรัญ อะไร วงนี่แหละครับ
แล้วเขาไว้ใจได้
ที่กรุงเทพครับ
ที่ไหนอะ
อ๋อ ไว้ใจครับเขาบอกว่าให้ฝากเขาให้คนนี้ไม่มีคือ
อืม ค่ะ
ลูกน้องของคุณนาราทุกคนได้รับการดูแลเหมือนพี่เหมือนน้องไม่ใช่แบบเหมือนลูกจ้าง คุณนาราก็มีบ้านสวนอยู่หลังนึงอยู่ที่ภาคเหนือ ลูกน้องทุกคนต้องผมถึงสามารถส่ง มือถือเครื่องนึงไปที่ไปให้คนคนหนึ่งแล้วเป็นผู้หญิง
อืม แล้วคุณไม่เก็บ
ตอนคือเขา
ก๊อปปี้ไว้เหรอ
อ๋อมันมีก๊อปปี้อยู่สองที่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
และผมคิดว่าผมคงไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องใช้
อืม เรา หนูก็คิดว่าหนูก็ทำดีที่สุดแล้วนะหนูไม่อยากให้ใครเจ็บปวด
ผม มา มาดามครับ
ค่ะ
ผมขอฝากเมียผมด้วยนะครับ ผมขอฝากจริงๆครับ แล้วก็
ฝากฝากเอาแล้วคุณไม่เอา
คุณมา
งูเคสไปเหรอ
คุณมาดามครับ
ค่ะ
ฝากบอกลุงด้วย แล้วก็ขอให้มาดามและคนที่เกี่ยวข้อง ที่คิดว่าผมเลว ที่คิดว่าผมชั่ว ผมขออโหสิกรรมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอให้ทุกคน ไม่ต้องสาปแช่งผม แค่นั้นผมก็พอใจแล้วครับ ในคลิปในโทรศัพท์ผมมั่นใจว่าสามารถช่วยลุงได้
ค่ะ
แต่ว่า
แต่
ในโทรศัพท์ลุง รอดครับ มีความผิด
ไม่แล้วคุณไม่ได้คุณไม่เอาพี่ดาไปด้วยเหรอ คุณ คือไอ้คุณ
ที่ผมจะไปผมเอาเธอไปไม่ได้ครับ
เอาคุณจะพูดอย่างนั้นสิเนี่ย
มาดามครับ
ทำไมแบบ
มาดาม
ฮะ
สามารถถามคุณทนายก็ได้ ใครก็ตามที่เข้ามายุ่งกับเรื่องแบบนี้ จบไม่สวยหรอกครับ มันออกไม่สวยจริงๆ
หนูว่า คุณ
แต่ผมแค่ห่วงแค่คนเดียวผมตัดสินใจแล้วครับมาดาม ผมตัดสินใจแล้วผมไม่อยาก และผมคิดว่า ผมควรจะชดใช้กรรมที่ผมทำ มันเป็น
คุณ
ทุกวันนี้ผมเหมือนตกนรกจริงๆครับผมเหมือนตกนรกผมอยู่แบบ ผมต้องอยู่แบบหวาดกลัวอยู่แบบนี้ แล้ว ห่วงแค่อย่างเดียวที่ผมมีห่วง ผมห่วง
คุณได้
เมียผมแค่นั้น ชีวิตผมไม่ห่วงผมรู้ว่ามันจะเป็นยังไง มาดามครับ ถ้าผมตัดสินใจเองมันจะดีกว่าที่ให้เขามาตัดสินใจนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเมียผมก็จะ อยู่ในอันตรายด้วย ที่ผมรู้มามาดามก็ใช่ว่าจะไม่อยู่ในอันตรายถูกไหมครับ
แล้วน้องเขาเสียเมื่อไหร่เนี่ย
เขาตายอยู่วันที่10ผมจำวันที่ไม่แน่ใจคือวันที่11อะไม่ตายแน่นอนครับ
เก็บตายแน่นอนเลยเหรอ
คือวันที่11ไม่ตายเพราะว่าเขาตอนนั้นเขายังไม่แจ้งอะไรมาคือ เพราะวันที่11อะน้องยังอยู่ดีครับ ที่เขาทะเลาะกัน